โอเค เดี๋ยวเราจะเวิร์กช็อปต่อ ESP8266 กับจอ OLED ใช่ไหม OLED มาดูกันว่าต่อกันไปถึงไหนแล้ว นี่ ไหนลอง reset หน่อยสิ
ได้ครับได้ครับเดี๋ยว
กำลัง
บิว
write ใหม่ใช่ไหมกำลังอัปโหลดขึ้นมาตึ๊ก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  ตอนนี้อัปโหลดขึ้นไปแล้ว
เปลี่ยนไปเรื่อยๆ แต่มันไม่ loop อ่ะ
อัปโหลด
<laughs> แล้วมันก็หยุดที่ชุมแพ
อัปโหลดขึ้นไป ไอ้ไทยแลนด์นี่คือค้างโค้ดอันเดิมไว้
ครับ
ตอนนี้กำลังอัปโหลดขึ้นไป อัปโหลดเสร็จยังปึ๊บ วิ่ง ตึ๊ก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  ไทยแลนด์ ตึ๊ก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 อ๋อ ไทยแลนด์ นี่ มาดู อีกอันหนึ่ง อันนี้จะเป็นรูปอะไร
กำลังพอดีกำลัง
เอาพุทจะเป็นยังไง
เป็น hello แล้วก็เป็นชื่อครับ
ผมจะทำให้
อ๋อเป็น hello
สมมติคอลัมน์แนวนอนมัน
แบบหนึ่งกำลังแฟดอยู่
เปลี่ยนเป็นชั้นหนึ่งบวกนี้หนึ่งใช่ไหม
ได้
พอดี
ก็คือต้องประกาศตัวแปร
hello
ไม่เป็นครับใช้
ใช้เครื่องหมายบวก
ไม่ใช้
มาแล้ว hello
scroll
hello กฤษดา
ครับแล้วก็ค้าง
แล้วก็ค้างโอเค
ยังวนไม่ได้
อันนี้โค้ดไหนลองดูฝีมือ
เนี่ย เอาทำเล่น
นี้เป็นอะไรสีเหลืองๆ
ลองไป
เดี๋ยวนะครับกำลังอัปโหลดครับ
ใช่
อันนี้ขึ้นอะไร
มันจะขึ้น Welcome to ชุมแพครับ
ชุมแพเลยเหรอโอ้
เดี๋ยวกำลังอัปโหลดรอแป๊บหนึ่งครับ
กำลังอัปโหลดไฟกระพริบกระพริบคืออัปโหลดอยู่
ขอเป็นคำสั่งต่อไป เดี๋ยวครับ โหลด มาแล้ว
มาแล้ว welcome อันนี้มันเป็นสองสี
ผมพยายามทำให้มันตัดกลางสองสี แล้วก็จะเคลื่อน แล้วก็จะมี to
อันนี้เป็น scroll text หมุนไปหมุนมา และ to
แล้วก็มีชุมแพครับ
อ๋อชุมแพ ชุมแพคือที่จังหวัด
เป็นอำเภอของจังหวัดขอนแก่นครับ
ชุมแพมีหลายที่เลยใช่ไหม
อันนั้นเป็นชุมพรหรือเปล่าอาจารย์
ชุมพรชุมแพ ก็แพมันก็มีหลายแพก็ต้องเป็นชุมแพ อ่ะมาดูของ สีฟ้าๆมั่งเรามีหลายจอหลายสี อันนี้เป็น
เป็น welcome
ครับมันมี scroll text อยู่ใน loop
welcome แล้วก็ scroll แนวนอน
อ๋อ welcome scroll แนวนอนไหน reset
กำลัง
อ๋อกำลังอัพใหม่
กด reset ตรงไหนครับ
มาพออัพใหม่มันก็ reset เองอยู่แล้ว reset ก็คือข้างซ้าย reset
ได้ครับมันอยู่ตรงนี้
และไอ้กระดาษแล้วมาแปะไว้ทำไม
มันไม่เขียน
แล้วไอ้ตัวแปรตรงนี้
เมื่อกี้มันมีแสง
แต่ตอนนี้ก็เรา
อ๋อ ป้องกันแสงสว่างเลย
ก็ก๊อปอันเดียวกันมาสามอันอ่ะ อันนี้ที่หนึ่งอันนี้ที่สอง
เห็นยัง
ที่สามที่สี่
อัปเดตยัง
อัพแล้ว
done uploading
ทำไมไม่มี welcome แล้วล่ะ
เหรอ reset ได้กด reset
นะครับ
กดค้าง
กดทีเดียวก็ reset แล้วไง ไม่ทำงานเลย นะ กด reset แล้วเห็นไม่ทำงานเลย
ไม่ยาก
เวิร์กช็อปกันอยู่